สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พาบรรยากาศอึมครึมมืดๆสลัวสลัวแถวแถวถนนจักรพรรดิพงศ์ เพราะว่าเรามาวัดสุนทรธรรมทาน อันนี้จบจากงานที่ลานคนเมืองกรุงเทพมานะ พินก็พามาต่อที่งานวัดจ้า งานวัดในเมือง อันนี้จอดไกลมากหาที่จอดรถ เฮ้ย วน3 รอบ ตอนนี้เจอแล้ว แล้วกำลังจะมุ่งตรงไปที่วัด อันนี้เป็นพาทุกคนมางานย้อนวันวานมิตรชัยบัญชา เป็นงานประจำปีวัดสุนทรธรรมทานนะคะ หรือวัดแคนางเลิ้ง อยู่บริเวณถนนพระเดียงเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ไหนๆช่องบินะก็พาไปรำลึกคนดังในอดีตหลายคนแล้ว วันนี้เราก็มาเก็บงานย้อนวันวานของมิตรชัยบัญชากันค่ะ งานมีวันที่ 8 ถึง 14 ตุลา เพื่อเป็นการเกริ่นประวัติของคุณมิตรชัยบัญชานะคะ คุณมิตรชัยบัญชาเป็นคนเพชรบุรีโดยกำเนิดค่ะ ก่อนเข้าวงการดารานักแสดงภาพยนตร์เคยรับราชการเป็นทหารอากาศมาก่อน ด้วยความที่หุ่นล่ำซังสูงยาวเขาดี ก็เป็นที่ถูกใจสนใจของนักเขียนนิยายนะคะ เขาก็เชิญถ่ายแบบนิตยสารจนกระทั่งไป เข้าตาคุณชนะศรีบนก็เลยชวนไปเล่นหนังเรื่องแรกคือชาติเสือเมื่อปี 2500 2500 ยังไม่ได้เกิดอะหนังออกฉายประมาณปี 2001 นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็โลดแล่นอยู่บนวงการภาพยนตร์มาตลอดเป็นเวลาร่วม 13 ปีเลย ถึงงานวัดละ อุ๊ย อันนี้อะไรอะคะ เนื้อย่าง โอ้โห คนหนาแน่นไหมคะ แสดงว่าต้องเป็นแหล่งที่คนของเขาเที่ยวอะแต่เราอะไม่ค่อยได้มา ลักษณะของการสินค้าหรือการขายของหรือการจัดขนมกินนะคะ ก็เหมือนงานแฟร์งานวัดของเราปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ทุกอย่างที่พี่บอกแล้วอะทุกอย่างมันจะมีเสน่ห์ของมัน เพราะว่ามันอยู่คนละชุมชนไงมันอยู่บริบทมันต่างกัน ผู้คนเนาะการใช้ชีวิต การเดินจับจ่ายใช้สอย ก็ต่างไปแต่ละชุมชนไง นี่ สาเหตุที่เขาจัดงานรำลึกของคุณมิตรชัยบัญชานะคะ เพราะว่าท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 ตุลาค่ะ เรื่องจากตกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ มีชื่อเสียงมาจากเรื่องอินทรีแดง แต่ว่าเสียชีวิตในเรื่องอินทรีทองค่ะ นับว่าเป็น 13 ปีที่ท่านโลดแล่นอยู่ในวงการภาพยนตร์ได้อย่างงดงามนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านหล่อมาก แล้วมีนางเอกคู่ขวัญคือคุณเพชรราชวราชคุณเพชรราชวราชตัวนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ดาราไทยในสมัยก่อนจริง ๆ หล่อเข้มแล้วก็สูงค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งแต่เมื่อกี้เป็นเข้ามาจากทางถนนเส้น <coughs> จักรพรรดิพงษ์ <coughs> บอกตรงๆนะปกติไม่ค่อยได้เข้ามาในกรุงเทพชั้นในหรอก แต่ถ้าในตอนนี้จะมาเก็บงานมาครั้งเดียวได้2แฟร์เนาะงานที่ถนนคนเมืองแล้วก็งานย้อนวันวาน 52 ปีมิตรชัยบัญชา จะว่าไปคุณมิตรชัยบัญชาเสียตั้งแต่ก่อนมิตรจะเกิดอีกนะ แต่ความดันของท่านก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ เมื่อเราเดินมาถึงจุดข้างหน้าที่เขามีเวทีแล้วมีอาหารการกินเนี่ยเดินเข้ามาในส่วนของพระอุโบสถนะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการละเล่นค่ะ มีบ้านบอลด้วย มีระบายสี แล้วนี่ตกปลาตรงนี้ซุ้มใหญ่อะคนใหญ่มากเลยอะพี่น้องคนเยอะเนาะ ตกปลากับระบายสี แล้วก็มีประลองความแม่นตรงนู้น เป็นงานวัดที่ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเขาก็จัดได้ครบนะคะ เพราะว่ามีครบทุกอย่าง แล้วตรงนู้นไปไหนต่ออ่ะพี่ อันนี้เท่าที่ survey ก็ประมาณนี้แล้วนะ ใช่ วัดแคนางเลิ้งโอ้โหเอาเป็นว่าวันนี้เป็นพามาตะลุยกรุงเทพชั้นในกัน มาเลยเลิกงานก็ตีรถมาเลย ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกแล้ว วันนี้ไปก่อนแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ